มีเด็กมีใหญ่ในโซนมือมีผ้าเนาะเอาผ้าพันเนี่ยสามพี่น้องพี่น้องเลยไปออกมาแหละอยจะออกให้มันมิดจยากถักแมนจะเอาปูทั้งล่างออกมาให้มันมิดมันเบิดแต่ยังน้องปูหนึ่ง เขามาเถียงเขาทีเขาเอาคนมาอยู่น้ำเขาในตนนะกาบสบายดีสบายดียดผ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเดอ้อพี่น้องเอนะ้ยเนาะมาผบม,มาพ่อกลับบ่าวพามีคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเปิดคลิปอยู่ลำมันคือเก่านะพี่น้องเนาะมือนี่เข้ามหาครอบครัว น้องนั่งคือเกาน้อยพี่น้องเนาะเข้ามาหาเพื่อนอีกแล้วพี่น้องเอ้อัปเดตพิธีชีวิตเพิ่นให้พอๆแม่แม่เอฟซีเนาะแม่ป้าพอลุงได้เบิงนำกันคือเกาเด้อพี่น้องเอ้อ่าึงว่าสีบุเป็นกระแสน้อยพี่น้องเนาะพี่น้องก็อาจจะหู้บลายพี่น้องเอ้ก็อยากให้ติดตามเคสนี้ลองเบิ่งถือว่าเป็นอีกครอบคร่ว่าพี่น้องเอ้เนาะที่ว่าดุหมันขยัน าขาดที่พึงพาอาศัยพี่น้องเอ๋ยพ่อแม่ติดยาแห้งนะพี่น้องเนาะกะกำลังสิถือไล่ออกจากที่ดินตอนหยาบอนพันยูนี่พี่น้องเอ้ยอยู่นำกานสามสี่คนน้องนาง,น,งน้องฝนน้องมุกเนาะไรกะหญ้าพี่น้องเอ้ยถือว่าเป็นอีกครอบครัวหนึ่งเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเค็ดเค็ดนี่เนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ยมาถ่ายเพิ่นกะ ยอดวิวนะเบิดมือสองสามมือพี่น้องเนาะก็ได้แต่พันวิวพี่น้องเอ๋ยกะกะสู่ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเหังไดบอพามีกะขันสีออกไปถ่ายคลิปทางอื่นพี่น้องเอ๋ยคือหูอะละอ่าบูมิมูแน่อลไรกะขาใช้ใจ่ายมันก็ต้องหลายพี่น้องเอ๋ยเนาะแต่เขากะมาถ่ายเขียนใกล้เคียงให้พี่ให้น้องเบิ้งพี่น้องเอ๋ยยังเก่งเนาะบอาาพามีกะอ่าจังไดพี่น้องอยาก อยากเป็นสะพานบุญคนหนึ่งน้พี่น้องเนาะอยากถ่ายคลิปแ้วก็อยากให้พี่ให้น้องเบิ่งคลิปบอพามีอยางบอเบิ่งให้เนาะก็จักคลิปหนึ่งสี่ห้าพันนะอพี่น้องเนาะเพราะว่าคนติดตามกะหนึ่งแสนสองหมื่นกว่าทานแล้วพี่น้องเลยจังไงกะเบ,บิ่งให้บอพามีเนี่ยเด้อพี่น้องโดยกะเคล็ดเคล็ดนี่กะไพ่บุคอยเข้ามาพี่น้องเลยเพราะว่าอ่าไพาก่ก็อยากเบิ่งที่บอพมีกระแซนาอพี่น้องเนาะแต่กะเอาห้องกะ เฮ็ดดีที่สุดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมาเบิ่งมาแยงเพิ่นมาซอยเรือซ้ำที่เฮาซอยได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮากะโบมีคือกันเนาะแต่ว่าเฮากะอยากซอยไายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคันว่าเฮามีเฮากะซอยเพิ่นตามกำลังเฮาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าชีวิตเรากับโบต่างยังกับชีวิตของบ่าวพามีผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะสีเพิ่งพาอาศัยพ่อแม่กะเพิ่งพาอาศัยโบได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า ตอนนี้คือติดยาหนักแห้งเพื่อนวาเนาะพ่อเม่เพื่อนพี่น้องถึงขันร้อนเนาะเลยกะถึงขันแบบโบจักไพเลยนะว่าออไปทุ่ทิพทัวแดนกันเลยว่ะเลาโบเมือ่อพี่น้องเอ้สกับเมื่ออยู่อ่านํำลูกเล่าอ่าเมียของอ่านงนางเนาะแล้วก็นงนางกะกับเม,มื่อพ่อเม่กัย่านพี่น้องเอ้พ่อวาพ่อแม่นี่ติดยาหนักแห้งกันเลยว่าอาศัยที่เขาอยู่พี่น้องเอ้แบบนี้ก่ะ จ้าของที่เพิ่นกระชิให้อันออกจากสวนมันเพื่อนเพราะว่ามีคนใหม่สิมาเฝ้าแทนนาะพี่น้องเนาะจึงไดก็ฝากเป็นกำลังใจให้หนเด้อเนาะ,ะมาผู้เดียวคือเก่าพี่น้องเอ้ป่ะจึงไดก็เข้าไปหาเพื่อนนำการพี่น้องเอ้พู้ทางลังเทาขามุกขมุมพี่น้องเอ้เห็ดเวียกคือเก่าเนาะแดดคือเก่าพี่น้องเอ้เนาะมาผู้เดียวบาอมีก็ได้นี่แหละเนาะด้เข่ามาอัปเดต ความเป็นอยู่เพื่อนพี่น้องเลยมีแต่มีนิ่งสามสี่คนเราก็ได้ราะว่าเราว่าสิเห็ดทานพี่น้องเลยบะพมีทามเรามือก่อนหัดเราว่าเราสิเห็ดทานาาก็ยังบบมีผ้าบบมีเรื่อยหักันยังเห็ดบ่เป็นพี่น้องเลยไม่เราก็ลายแล้วพี่นอ้องโดยสบายดีละโดย าผู mm. ้น้อยๆนะฟาโทผู้สบายดีล่ะโดยน้องนางพี่น้องเอ้ยผู้สบายดีล่ะสบายดีตัดไม่โดยไม่บกเนาะนี่เนาะ ไม่รวมตัดรวมเลยลอันนี้ตัดไว้เห็ดทานบ่ละ่ะเห็ดทานแน่ค่ะพ่ออันเห็ดหัวกับเห็ดหัวแงงัวกับเขาหัววันนี้หลังจากเจ้าเมื่ออะไรก็ไปเห็ดหัวอยู่ลุงโดยเห็ดแต่ซาโบยังไม่ได้ผักถือปันเลยมียาไปใช้ให้หละ่ะเจ็บล้างตุ้งแอร์สบายโอ้เป็นไข่อีกเลย ไข่นอนผักเดียวเห็ดยังก็บบได้เหมือนน้ำลายอยู่ยากาะจะกินกับโอมีโดยจากสีเิ็ดนะได้ไข่แม่ลูกบได้แต่ว่านี่ก็โอ้โหอันนี้เห็ดเรามานางังว่าวหอยยังน้อยหนึ่งได้ขำมาสำหรับไข่เลยโดยพักกันเห็ดสามสามพี่น้องพี่น้องเอ้ยอืมพี่น้องเอ้ย กันคนไหมดินงามงามพี่น้องเลยนี่คนน้อยนี่มันได้พี่น้องเลยอันใหญ่อันนี้ตัดบ่ได้บระ เลยจักสติงสัตว์นี่ผ้าเนาะเอาผ้าพันผ้าพันสิเห็นน้องสาวพี่น้องเอ้ยน้องลาตีเนาะเพิ่นกะเฮ็ดน้ําไม้น้ํายังเบิ่งผู้น้อยนี่กะเอะ ลาพองเฮียนบบมันี่ละโอ้อวันยังมันี่แม่วันซุกแม่วันซุกกันสาวบ่มัน,นี้บ่ไดไปส่เลยซอยเอื้อยบอ่หอ, <c oughs> อาอาสูสูไปตลาดเด้อ พี่น้องเอ๋ยสามพี่น้องเนาะสามก้อนเสาไม่เท่าบรสบายวะยาพี่น้องเอ้ยยาบรสบายเจ้าจะพากันเห็ดถ่านบ่อมล่ะเออเป็นระบอเห็ดถ่านค่ะยังบบเป็นจะใช่ไผ่สอนซะให้เอื้อยเจ้าน่งนี่เป็นระบอ,อเห็ดถ <c oughs> ่านนี่เนาะยังบบเป็น <c oughs> <c oughs> เจออ้าบททางนี่ล่ะแม่โอ้แต่ไอามาสุดก่อนนั้นหกหก,หกเนาะทางอะไรกับจูดจูดไปนำ้ำโดยไม่กับตัดไว้เป็นกล้องเลยกับคนเนี่ยถ้าเพิดมาสื่อขาอยไปละไม่นี่ฮะเ็ดแตดเศร้าบน้องฝนโอ้แต่จักโมงมฮะลูกฮะมาณ สองโมงโ้มันกรเช้าออพอดอกเนาะสองโมงอพาน้นองกินข่าหรอเปล่าละเขาเจ้ากินแล้วตอนนี้สิบเโมงสมสิบพี่น้องเลยเใกล้สิที่ยงแล้วไม่ได้ขึ้นเห็ดแต่เ้าเออปกติคันว่าไม่ยาพึ่น อันบริเมื่อหครับริเ็ดน,น้ำบริหละอเ,เอเอนี่ยสามพี่น้องพี่น้องเลยพากันคนไม่ได้ลายเติบแล้วน้องนางเลยเนาะเออันนี้คนละเจ้าบริหละบนเขาบนเ้าอยู่นี่ฮะ เจ้าหนึ่งเพื่อนเราอยู่นี่แหละตั้งแต่หาสมอทางตอมาดคืนทั้งยเป็นเพ๋่นะ็นกับว่าปลูกโรดกรทางปลูกโรดคันเราปลูกใอยูนิตกินขนาดโดยสมอปลูกได้หมากได้คนแล้วก็เอาไปแล้วไปบนสวนมันหนึ่งกับเจ้าเนื้อมืนบ่ลร่งแม่เจ้าเจ้าตัวงเพิ่มซีหาออกนี่แหละโดยโดยอันนี้ก็จะเจ้าหนึ่งตัวแล้วเป็นพ่อบ้านในบ้านนี่ด้วโดย วมันเจาะกันกับต้นี่หนโดยันอยู่ซื่อๆบ่มีแนวเห็ดมันกับ่ได้เฮาคนเคยเห็นเนาะโดยคนเคยเห็นก็อยากปลูกียังไว้อันนี้แวว่าทางออกมันยามแรงแล้วบ่แม่พี่น้องเลยโดยจะสิหายังกินหยังเอาเห็ดไปแหลน้องเอยเห็ดจังได๋เนาะสวยกี้นะ6 6พี่น้องเอ้ยเลาทางเนาะบ่แม่นดินลาวแต่ว่าเราทาง6นะ กินคนในเมืองอะไรพี่น้องแต่ว่าเขาซื้อแล้วเนาะแต่ว่าเราพากันทางกับน้องเราทางเอาไหมนั่นแหละเนาะทางแล้วก็จูดติจูดใบล้วก็ตัดก็กลางเลยเก็พียร์กับเก็บอันอื่นคุดยังใส่อีล่ะนี่ฮะคุดอันทัวคุดให้มันเพียงแต่ว่าสิบปู๋มเพฟซไทยโดยเพฟซผัด เราพชไร่ออกเลยคะพากันยุดก่อนโดยโตมันโกนีนก่อนโตหกนออกก่อนแมนแมนัเี้กับงูเขาไม่ยู่กเห็ดยังว่าพอได้ศัยน้องสองคนนล l a เนาะโดได้อยดิใหญ่ซนมึงเออคนไปละ นีกลัวมีกลัว,วมีน้องแน่เนาะนพอได้ซอยกันพี่น้องสามคนสามไม่น่องผู้น,น้อยๆนี่หาปีก็ดูุดุพี่น้องเลยฮ <c oughs> ็อกบอ มุมีกุปป๊บบอนองฝนมเดียวเอ๊โยผ่าห <c oughs> ัวกันน่ผ่ <c oughs> าหัวกันได้หรอเอ้ไปไป <c oughs> ไมาถ่ายให้บึงฟองประเทศวิกพไปน้องเลย เื่อนน้องนางนะสิปีน้อยพี่น้องเนาะเลยกะรุดๆกันลงมาพอมีกันซามพี่น้องเพิ่นกันได้าสายไฟเพิ่นต่อมาเนาะเพิ่นเข่าไฟนะ้ำพ่เกซาคอต่อน้ำเขา ไง่ว้ละหากสองเลยได้บ่ได้ได้เฮ้ยี่น้องเลยเนาะชีวิตน้องนางเพิ่นก็ต้องดิ้นล้นสูบ สาวลักของขอบครัวพี่น้องเอ้ยมาอยู่กลางอันสวนมันคนละคนละเจ้าพี่น้องเอ้ยบนเพ่นที่สไลออกคือเจ้าหนึ่งวันนี้ก็คือเจ้าหนึ่ง มันมันในเรือลายนน้องเนาะในเรือลายเออลำมันในลายลีพี่น้องเลยตีนี่สิปลูกห่างโกบิกายนิดหนึ่งโอ้มันมันบลเป็นหัวบ่แม่นมันบลเป็นหัวปลูกจี้กันโพดกับอันมันมีมันแบบมันหนวดนะมะพนแล้วก็บปเป็นหัวโดยมือเป็นแต่ห้างว่าพี่น้องพฟนระบ่าวสิถามนี่ล่ะโอ้เฮ้ยมึงนางมึงดูหันระบ่าวถามก่อน เมือ่อยบ่อยละ่ะกินข้าวเศร้าแล้วบ่ยมือนี่บดมือฮันลุกได้ยังกินกินอ้วเกกิน,บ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 นอ้วกเออปนมะเขือไพ่เห็ดให้กินนะเออแสบบ่ลูกมือนี่อันใส่ปีนหน้ามามาผีก็เบิ่งกล้องนูกเด้อน้ำเบาถามเด้อ เจ้าเบิ่งกล้องเจ้าบริไอบ่อาบนา่งงามๆเลยเอปีนมาหาบ่าวพี่อบัวนี่แหล่าย่างไปใส่กับเบื่ยวันนี่ย่างไปย่างไปล่างถ้วยยางไปล่างถ้วยมืนน้อนี้มื้อนี้เพิน่นเพิ่นบริจ้างบ่มื้อนี้ละ่ะ<อ>เออย่างไปจนเกือบขาดเนาะวันนี่ เอเห็ดพากันเห็ดเต่าพุ่นหี่เจ้าป็่นยังก่อนล่ะว้าวเฮ้ให้ปาลุงฟังหมุด้วยนี่เจ้าเจ้าปิ่นเบิ่งกล้องเบา่ในเด้อเบิ่งบนนี่เด้อหญร์นี่แล้วเป็นไข่เออเพิ่นเป็นเลยจักมือแล้วนะเป็นเป็นมือวานเป็นมือวานนี่เออนี่จะเวลาจะว่าวกล้องเลยเจ้าปิ่นมหาเบา่เดอรลูกเด้อเออ อาการเพิ่นเป็นจังไรอาการเพิ่อนอ,อันนั้นเจ็บเอวอยู่เจ็บเอลเจ้าบุรีบีบให้เพิ่นบอนีอ่แต่เรากินเอายาไตน้ำน้ำอุ่นแล้ว้ามันเปื่อยอะไรก็กินเอายาใส่น้ำอุ่นยามันเปื่อยอะไรก็กินอเอ้อยยาเห็ดบุได้เลยเจ้าและเราต้องเห็ดแทนบุลูก จะซอยเอื้อยน้องพลน้องพลนี่นอกจากค้นไม้ได้เห็ดยังเน่ซอยเอานางได้บางเถอทีอ่อาบหน่ำแล้วก็ไปล่างถ้วยไปเก็บถ้วยต่อยเอื้อหมกโอ้เก่งเนาะเออโอ้พี่น้องเลยเนาะเห็ดเห็ดซอยกันสามพี่น้อง ยาจะเป็นอะไรก็ละอาการเพคนนะแบบลุกแล้วก็วิ่นไปแบบล้มไปเลยเห็นนะลุกแล้ววิ่นโอ้ความดันต้งทรงเนาะต้งทรงเนยหัวใจเน่เราเป็นป<ล>เรื่องเครียดในใจแล้วก็เมื่อยโดยเครียดเรื่องยังเครียดเรื่องอะไรสิได้ออกนี่แหละโดยใหญ่ไปหันไปหนีเข้าพายังบม่มีวังอยู่ังเศร้าโดยเครียดหลายอย่างในอันใดแนวคืออันบนบนเจ้าทางอันนี้เนะ่ เพิ่นก็หายเจ้าทางทซื่อๆที่ว่าคออยู่เพิ่นกบบ็บพ่อหายอยู่เพื่อใส่ละหายทางทซื่อๆคออยู่เพื่อกะอยู่ก็อยู่ไพื่อก่อนทะเลแบบอยู่แบบนี้ได้อยู่ชแบบัวร์วข้าวอะไรเพิ่นอยากขายเพกกิ่นกาให้ออกออันนี้เพิ่นก็ว่าสิขายไปไวบนี่ไ,ไ,ได้นี่ก็บพุงว่าจัดมาได้เลยโดยโดยนีน่พัดเขาสีหายคนใหม่มาอยู่มันนี่กับบนบนตูปมันนี่กะถ้าจะสีมั่งไปหน่อยละเนาะ ถ้าเจ้าสิมั่งไปผัดมันบ่แม่นของเจ้าผู้เดียวแม่นมันเป็นของเพิ่นนําด้เพิ่นกเอามาอันซอยโดยเรามีชําินชองชินอน,นี่แหละพี่น้องเอ,อง้ยของเจ้ามีหยังแน่ให้ล่ะีแต่มุงคองไก่แกับแอมนในอันโดยแอมนหน่อยนึงแล้วมันแหละเนาะานใดพี่น้องเอ้ย อีกเจ้าหนึ่งพ่นว่าแต่ว่าเหตเพื่อนใหุ้ให้ปลูกพักปกลูกยางนี่นคือปลูกได้เนาะเมนปลูกพักพลปลูกยางล้วปลูกได้โดยปลูกเป็นหมากเป็นผลมันแล้วก็เอาไปให้เพ่นนะคือช่วงหนึ่งคือบัวพมี่ขามาถ่ายแรกๆนะคะมีทั้งหมากแต,แตงหมากถั่วหมากอันนี้นี่คือหมากพริกเออพอหัวเ<ล>พ่นใช้นี้เลยยาหมดอีละแมนเห็นนี้แลแ้วก็ได้ยาเออเหดไปแบบอันนี้แหละ กวงงัวบอมาเข่าวันอนาของเพิ่นโดยเห็ดให้เพิ่นนะเพิ่นกับบริมาเห็ดน,<อ>นางนิดนิดนะมือน,นี่บริพาน้องไปทางใดมือน,นี่น,น้องเลย,เ,ยมมเ,เห็ดน,น้ำมันียังสีเห็ดหัวยอยู่แล้วเดี๋ยวยังบด้ขึ้นมากินข้าวกินน้ำเห็ดเห็ดหัวสิป,ปูบอยละหรือวันนั้นใดเห็ดหัวกันง,งวัวงัวเขามาเหยียบคูมันมันหมุนเพราะว่าช่วงที่ว่าเขายัางอยู่น้ำเพิ่นเนาะเขาก็ต้องเห็ดให้เพิ่นก่อน ก่อนอยู่น้ำผึ้งครับแบบคันว่าออกไปแหลมแบบโบเห็ดยังเลยมันกระชิโพดนะโดยไรเห็ดให้เพิ่นคือว่าเราอยากออกไปโพดเนาะแมนตอนอยากมาอยู่อยากไม่อยู่ได้ตอนสีออกประชิบุปปั๊บลอกกลับมาได้เลยเนาะแมนแมนไรผึ้นเออในคอซอยคอซอยแมนแมนเอาไปที่เขาม่เห็นเนาะแมนแหละ นงฝนน้องฝนกระดุเนาะน้องฝนเนาะเป็นยังไงล่ะไปไหนไปจัดที่น้ำไปน้องเห็นไปสาวผูงูกับปอดิเป้งเพี้ยนกับสร้อยเออเห็นเราได้ไปแต่ละมืออะไรอี๋ล่ะอยากเลยอยากไปส่งหลุดกับบอมมี่เออเข่าในบรรทัดในบ่อเนาะ เออบ่มีหมู่บ่ละยางไปแน่นี่นะก็มีผู้พี่กะแม่เ็กน้อยอันนั้นเ่โกันลหากบ่ได้ข่อยอันนั้นดอกดผู้หญิงเาดผู้ชายเออเจ้ายาไปนําเคาบ่ีล่ะเลยยงไปส่งเออไปยงไปส่งตละเาโดยไปส่งน้องแล้วก็มากลับมาพอยงแล้วอีล่ะพอพออื

ไอ้ก็เข้ามาคือเกาถึงว่าเคสที่ว่าไอ้มาถ่ายเจ้ากะกําลังเป็นเคสใหม่เนาะพี่น้องเนาะยังมีไพฮหู้แต่เขากะสงสารน้องเราเไมนยิ่งที่ว่าเด็กน้อยที่ว่าสู่ชีวิตอีกคนเนาะที่ว่าบุกบึนสู่ทนกับปัญหาพี่น้องเอ้พ่อแม่กะบ่ได้มาเลยบ่อีหละ่ะหลังจากเอาน้องมาส่ง ไปจอะอยู่กพะแนมได้ไปล่างถ้วยแล้วก็สีหาหันผู้มหาออะไรไปชมไปจอะเพื่อนน้องโดยก่อจอะไปหืหอนได้น้องเขาแมนยุบเขาแมนแมนต้นน,นี่แหละอืมเด็กสิริคินยังอยู่ยังก็ระวังเอาแล้วน้องเอ้ยไปหันมาหนีกันเนาะ<ด>ยระวังแต่ว่าคือ <c oughs> ู่อะไรพี่น้องถ้าว่าน้องบลูวบวมี่บนไปเนาะบลมี่บนบลมี่บนพึ่งพาอาศัยกะบลมี่บนพึ่งบนอิงกะต้องได้อัน กลับไปอยู่น้ำพ่อแม่คือเพื่อนว่าอะไรพี่น้องเออเนยทนอยูน้ำบอมืดบอมัวกาา่าะไรโดยทัดได้ออกมาอาอกให้มันมิดกนันคทะแมนเอาปูทั้งล่างออกมาให้มันวิตมันเบิดแต่ยังน้องปูหน,นึ่งอะไรยังอยู่ไหมคะเขามาเถียงเขาด้เขาเอาคนมาอยู่น้ำเขาในตนนะโดยโดย,โดย โดยมือหลานนายมาเกอจะนะโอเอาไ้เห็นแนวเด้อนี่เด้อหอยปลูกเห็นแนวเออกดเอาจะหน่อยกระใหญ่เน,ะนาะเนี่พี่นอ้องเลยยังไหทุกทานผิดจารณาเบิงเคสของน้องนางเนาะบาพมีเขามาทายเอายังไงเขาถือปืนเก็บอืมเป็นต่ยานแฮ้อย่าไปใกล้เด้อ เย็กน้อยบอเขาักตื๊ดเก็บเดี๋ยวไปใกล้ได้ย่านได้เขาไปตื๊ดเขาบอกพ่อแม่เขาพาไปตื้อแกบบเขาบอกเขบไปใกล้ได้ลูกเดินย่านเด้อเอออย่าได้อย่าไปใกล้ได้ย่านได้บางแก้มันจะฟาดทอทอน้าใจล้งหมูกเลยหมุกเออ อย่าไปใกล้เด้อย่านเด้อเจ้าก็บได้เคยไปชสยบ่ออีหละอยู่นี่กะบอเคยเคยเคยไปหาแต่แม่ต้อเจ้าหญ้าพาไปเขาเขาบดเะ็อะยังกระเกโตองมันกระมาต้มหนักเหาเออไปหาไอเทวได้ไปอยู่บ่อจังไรเ่าเป็นหมู่ไก่เทวบอกหญ้าบ่อวันทไปหาเทียวเที่ยวผ่น เวไปค่ะแม่แม่แมน,แมนั่นแม่ตกใจตายแล้วบุญจไปเฮือนเที่ยวๆเ่รอถูกเลยยังเกาะบุนว่าอันยั้นนะสีพาไปเล่นเฮือนเที่ยวๆว่าไปเรีนเพือนนัน้นไปเที่ยวแต่พาเวาเฮือนน,นเรรอนนั้นเช้าเกษซากรนี่เรามาแตงบ้านเว้ยแล้วโดยโดยซาบุซาบุแถวฮันเน่แล้วก็พาลร้านแล้วหรอแล้วไอ้กะบุญยังมาให้ยในอิหล่เาเด้อมีแต่มาถ่ายให้พี่ให้น้องไม่ป้าพอลุงเบิงติดตามเบิงพิธีชีวิตของเจ้า เก็บไหม้คือเก่าพี่น้องเลยไม้วัดทีห่าหาไม้ไปทำก้วยกันยังไม่ได้ไปหาจะเดืเคลื่อนหนึ่งโด,โ,ดโดยโดยสู่ต่อไปเลยไอ้กับขามากับม่เวเยี่ยมเวย,ยามบึง<ด>เวทามไทยบึงข่าว,ข,าวข้าวเนะ<ด>ยาะกะผู้ใหญ่ใจดีกับคอมเมนต์ร้ายทานอยู่พี่น้องเลยว่าดีใจที่บ่าพมีข่ามมหาน้องนางเนาะ<ด>เป็นอีกหนึ่งครอบครัวพี่น้องไอที่ว่า,าสู่ชีวิต<ด>สู่เพื่อน้องเพื่อน่า ค่ะบัวเฮ็ดก็คือบัได้กินบัเห็ดคือบัมีบัดินดนก็คือบัมีบัมีอย่นั้นโดยเอาสู่ๆต่อไปเนาะล่ะเนาะโดยชิพาน้องไปกินข่าวบ่บันนี้ไม่เห็นจะว่ามันจะงงอะไรเนาะว่ได้บัวงงตอนนี้12โมงยังพี่น้องเลยเอาไอ้กระชิมืเอกินข่าวกันเนาะล่ะเด้อสู่ๆเด้อหมุกเด้อสู่ๆเด้อน้องฝนเออสบายดีล่ะ